สวัสดีครับทุกคนผมแซมนะครับผม คลิปนี้แซมพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับแต่บอกกันว่ารถมันล็อกนะครับแต่ว่าคลิปเนี้ยรถเนี้ยจริงๆแซมก็ เคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ อีซูซุ ดีแมค ตัว วีครอส นะครับเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา เป็น 4x4 นะครับนี่คันนี้เลย เป็นรถปี 2022 นะครับ นี่นะครับปี 22 ขับ 4 นะครับทุกคน 4x4 ปี 2022 เกียร์ธรรมดานะครับเลขไมล์อยู่ไม่เกิน 40,000 ครับ 3-40,000 นะครับแซมเปิดราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงตรวจสอบได้นะครับมีประวัติการเข้าศูนย์ให้แน่นอนนะครับนี่คันนี้แต่ว่ารถมันล็อกนะครับ แต่ว่าแซมจะ รีบมาหรือว่ารีวิวให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ นะครับผม นี่เลยปี 2022 เกียร์ธรรมดานะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับรู้สึกจะได้เบาะฝั่งคนขับเป็นแบบ ความเย็นนะครับคูลแม็กหรืออะไรสักอย่างนะแซมเรียกชื่อไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ นะ จะเป็นประมาณนี้นะครับช่วงล่างแชสซีนะครับสวยงาม นะครับ นี่นะครับยาง นะครับผม แต่รถมันล็อกนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผม นี่นะครับรถปี 2021 นะครับ 2021 ราคาที่แซมเปิด 749,000 บาทนะครับ กันชนตรงนี้ก็มีรอยเบียดมันเล็กน้อยนะครับไม่ต้องห่วงแซมเก็บงานให้นะ นี่นะครับผมเป็นหน้าปัจจุบันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับผม ถ้าใครสนใจรุ่นนี้เดี๋ยว แซมพามาดูรถให้อีกทีนึงครับรถจอดอยู่ที่โกดัง แสมขาวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปี 22 ราคา 749,000 บาทนะครับเกียร์ธรรมดา 4x4 นะครับเลขไมล์ 30,000 ไม่เกิน 40,000 นะครับผม คันนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อแซมเข้ามาได้เลยนะครับ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับ โทรมาได้เลยครับเบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับผม โอเคครับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม